เีสูบบางปอนันี่นไงเางปอนนี่กันทงมนตหุนตเลยล้างลอมวนหมติดตียอห้องโถนี่ยอดบานตอบชาบางปะอนบางป่นนี่แหละครับทุกคนจุดจบสาวขาเขมรเหยียบทงซาดไทยนะครับ กรมตามสนองนะครับเนื้อตัวทั้งแขนทั้งขาเต็มไปด้วยแผลผุพองนะครับลอกเปื่อยนะครับกรรมตามสนองสาวขมรคนนี้นะครับโอ้โหไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้นะครับหนีไม่รอดท่านผู้ชมเนาะกับพฤติกรรมต่ำของสาวขมรคนนี้คิดว่าจะรอดหรอครับนะ กล้าเหยียบทงชาติไทยได้ขนาดนี้นะครับสร้างความเกลียดชังได้ขนาดนี้นะครับสาวเขมรคนนี้ยิ่งหนักกว่าสาวเขมรคนก่อนที่ปากเปื่อยนะท่านผู้ชมสาวเขมรที่ปากเปื่อยเบากีตาร์ยังไม่ได้อัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับตอนนี้มาอีกลายครับนะตอนนี้เหยียบเต็มๆเ,เลยนะครับตอนนี้เหยียบแบบโอ้โห บอกกีต้าไม่รู้จะพูดยังไงกับคนประเทศนี้นะครับกับพฤติกรรมคนประเทศนี้นะครับมันน่ารังเกียจมากนะครับทั่วโลกนะครับเห็นชาวต่งางชาติเข้าไปคอมเมนต์สาวเขเมรคนนี้นะครับประเทศของคุณเป็นประเทศที่แย่มากนะครับนะขนาดคนต่งางชาติเขายัางมองเลยว่าประเทศเขมรเป็นประเทศที่แย่มากเป็นประเทศที่ไร้การศึกษาไม่มีการอบรมจาก ผู้นำจากผู้ใหญ่จากครูอาจารย์นะครับจากพ่อแม่นะหลายๆครั้งที่ชาวขเขมรเอา,งาธงชาติไทยมาเหยียบเนี่ยบางครั้งเขาก็ไปเอา,งาธงชาติประเทศอื่นนะครับนะที่เขาคิดว่าเป็นประเทศไทยนะครับมันคล้ายๆธงชาติไทยแต่มันไม่ใช่ประเทศไทยนะแต่นี่ชาวขเขคมรเล่นของสูงมินเบื้องสูงท่านผู้ชมเนาะเป็นไงครับ หลังจากที่เหยียบทงชาติไทยไปย่ำยีทงชาติไทยไปในที่สุดคุณก็ได้รับสิ่งที่คุณขอกรรมก็ตามสนองที่คุณก่อเป็นตุ่มเปื่อยผุพองทับปุษมเต็มเนื้อเต็มตัวนะครับอาการฉาหัดพี่ๆคิดเหมือนเบากีตา้าไหมครับกรรมมันตามสนองนะครับแบบนี้นะครับเกิดโลกแบบนี้นี่นะเบากีตา้าบอกว่ากรรมตามสนองแน่นอน ไปรักษาที่ไหนก็ไม่ได้จะออกจากบ้านก็ไม่ได้อับอายคนในหมู่บ้านหมดนะครับคิดว่าเป็นโรคร้ายแรงนะท่านผู้ชมมันเปื่อยไปตามนิ้วตามขาตามกระตนกระตัวนะครับนี่แหละครับกรรมที่เขาได้ก่อกับงธงชาตไทยนะครับสิ่งที่เขาก่อมันเป็นบาปหนักบาปหนานะครับรู้ไหมว่าประเทศไทยทงชาตไทย กว่าจะได้ธงชาติไทยมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะกว่าจะมาเป็นประเทศไทยได้ทุกวันนี้นะกว่าบรรพบุรุษไทยเนี่ยรักษาดินแดนของไทยเนี่ยเลือดเนื้อของคนไทยเนี่ยนะครับรู้ไหมว่ากี่รุ่นนะครับรู้ไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยนี่นะแรงมากนะครับประเทศไทยเนี่ยเขาชอบเห็นไหมเ,<ป>เวลาคนขเขมร มาขโมยของที่ประเทศไทยมาทําร้ายคนไทยนะครับไม่รอดชักลายหนีไม่พ้นสักคนนะครับโดนจับโดนรวบไม่งั้นก็กรรมตามสนองเจอคนไทยจัดการเองนะครับสาวขเขมรนคนนี้ก็เหมือนกันครับนะรักชาตินะคนขเขมรนเขารักชาติแต่เขาทําลายชาติอื่นย่ำดีประเทศอื่นย่ำดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศอื่นลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศอื่นการที่คุณเอาธงชาติไทยมาเหยียบย่ำม,มาย่ำดีนะครับทั่วโลกเขาเขาไม่ได้มองว่าคุณสูงส่งนะครับเขาไม่ได้มองว่าคุณเนี่ยนะครับเขามองว่าคุณเนี่ยไล้การศาึกษาไล้การสั่งสอนไล้การอบรมจากผู้นําจากผู้ใหญ่นะครับนะสมควรแล้วครับที่สาวขมรนคนนี้ ได้รับกรรมกับสิ่งที่เขากา่อมือเท้าเปื่อยคราวนี้มือเท้าเปื่อยนะท่านผู้ชมครั้งที่แล้วสาวขมินที่ถุยน้ำลายใส่เงินบาทไทยปากเปื่อยครับนะปากเปื่อยตอนนี้นะเป็นโรคเป็นโรคผิวหนังนะโรคผิวหนังเปื่อยเป็นตุ่มผุพองนะครับทั้งเท้าทั้งตีนทั่วกระตนกระตัวของเขานะนี่แหละครับกรรมตามจะนองพี่พี่คิดว่าอย่างไรครับสงสารไหมครับ กับสาวขมรคนนี้ไม่รู้จักที่ตามที่สูงเนาะจะไปรักษาที่ไหนก็ไม่ได้นะครับจะมารักษาไทยก็ไม่ได้ไม่มียาไม่มีเงินสมน้ำหน้าครับนะมารับชมคลิปสาวขมรคนนี้นะครับท่านผู้ชมสมร็บสู้บังปอนะครับนี่ยังไงเอยบังปอนายนี่กันนั่งทงนตาุงนตาเลยร,ร่างดำมุกงวนหามติกติเอาห้งโงนย hayậtật bản top chart បងប្អូនបងប្អូន อาคุณจ้าบงปนนะลงปนมัชามาปราชามาจูมาเอชงะอาคุณจ้าลงปนนะตายยมาะวันนี่แหละครับทุกคนพี่พี่คิดว่ายังไงครับเขาได้รับกรรมกับสิ่งที่เขาก่อแล้วกรรมตามสนองเขาแล้วนะครับนะมือเท้าตีนเท้าเปื่อยหมดนะครับเป็นตุ่มผู้พองลอกหมด กับสิ่งที่เขาเหยียบงธงชาติไทยนะครับนะพี่ๆคิดว่ายังไงครับกับเนื้อหากับวิดีโอที่บาวกีตาร์ทำขึ้นมานะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดให้พี่ๆติชมบาวกีตาได้ครับนะจะให้บาวกีตาร์ทำต่อไหมครับคลิปแบบนี้นะครับนะบาวกีตารขอถามพี่ๆคนไทยอยากให้บาวบาวกีตาร์ทำต่อไหมครับ นะหรือว่ามันผิดต่อประเทศไทยผิดต่อกฎระเบียบกฎหมายของประเทศไทยไหมครับที่ทําคลิปเกี่ยวกับคนขมรน,นะครับเหยียบธงชาติไทยนะครับผิดกฎหมายไหมครับนะผิดกฎคอมพิวเตอร์ไหมครับนะอยากให้พี่ๆช่วยคอมเมนต์บอกบอกกีตาร์หน่อยครับถ้าหากบอกกีตาร์ทำผิดพลาดประการใดก็ต้องให้พี่ๆคนไทยช่วยบอกช่วยสอนด้วยนะครับนะครับนะนี่แหละครับท่านผู้ชม บอกกีตาร์บอกเลยว่าสาวขเขมรคนนี้ไม่รอดครับนะกรรมหนักครับนะกรรมตามสนองมากสิ่งที่เขากระทำเนี่ยคนทั่วโลกเขาไม่ทำกันนะครับนะมีแค่ประเทศนี้ประเทศเดียวนะครับที่ทำกับประเทศไทยได้ทำกับงธงชาติไทยได้ทั้งที่เป็นประเทศเล็กๆนะครับยังยืนด้วยลํำแข้งลํำขาของตัวเองไม่ได้กลับมาทำพฤติกรรมกับงธงชาติไทยได้แล้วกับธนบัตรไทยได้แล้ว นะครับคิดดูครับต่อไปถ้าหาว่าประเทศมันจเจริญขึ้นพัฒนาขึ้นพี่ๆคิดดูว่ามันจะเห็นหัวคนไทยไหมมันจะเห็นหัวประเทศไทยไหมขแนขนาดแค่นี้มันยังทําพฤติกรรมไรการศึกษาคนทั่วโลกเขาขำว่าคนขเขมรเนี่ยไม่มีการศึกษาไม่มีการอบรมจากผู้นํานะครับนะบาลกิตา้าบอกเลยว่าถ้าคนลาวเข้ามาฟังบากีตาอยู่นะ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีพ่อแม่มีญาติพี่น้องก็ต้องบอกสอนกันนะครับอย่าไปหาทำเด็ดขาดเหยียบเงินบาทเหยียบเงินไทยเยียบสินค้าไทยเหยียบงธงชาติไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นงธงชาติประเทศตัวเองไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเทศตัวเองไม่ว่าจะเป็นของประเทศไหนก็แล้วแต่ห้ามทำเด็ดขาดมันจะทําให้ชีวิตของเราล่มจมไม่จเจริญหากินหาเงินไม่ขึ้น นะครับมันจะทําให้ชีวิตของเราครอบครัวของเรามีอันเป็นไปเหมือนกับสาวขมเมรคนนี้ที่เขาได้รับกรรมนะครับแต่บาวกิตา้าไม่สงสารนะครับบาวกิตา้าสมน้ําหน้าครับคนแบบนี้ไม่สมควรให้ความสงสารนะครับเนาะ